ดึกพริกดิบแฮ่งดีผักคาด
ผักคาดคืออะไร
ผักคาด ผักคาดคือผัก
เอ้า
คือผักคาด
มันเฮือนมันเฮือนนิดหน่อยนะเนาะเวลาเราใส่เต็ม
อืม มันมัน
มันคือคือกันกับ
สิตับ
มันเป็นดอกแหม
ผักหอมบัวหอมป้อมเฮานี่ล่ะ
ผักขาดคือจังดอกเหลืองๆไหม
คือผัก
ดอกเหลืองๆแล้วก็
เหลืองๆน้อย
เหลืองเป็น
ผักคาดคืออะไรทุกคน
มันมันที่มีหลายพันธุ์
รู้จักเปล่าผักคาด
อืม <laughs> ผักคาดก็คือผักคาด
ใบมนมน
ๆเราบ่เห็นใบมันให้เราเบิ่งเนาะ
ผักคาดคือ ผักอีเสริมน่ะบ่
ฮะ
อู้ย่านแม่นอยู่ภาษาไทยน่ะมันบ่รู้กันเนาะ
เอ อ
ไม่ใช่ ผัก
แล้วผักคาด
สะระแหน่น่ะบ่
บ่แม
ไม่ใช่
น
่
ผักคาดก็คือผักคาดก็ยังว่า
มันบ่มีใบให้เบิ่งเนาะ
เนี่ยๆเบิ่งดอกมัน
ใบมัน
ดอก
What is a ผักคาด
โอ้ย ผักมูลละเนาะผักมูลแล้ว
เออดอกมันดอกมันเป็นจะเปาะจะแปะนะ
มันเป็นต้น
มูลแล้ว
เป็นต้น แล้วก็ผักคาดก็คือผักคาด จักสิว่าจั่งใดล่ะ
<laughs> สรุปไม่รู้นะจ๊ะทุกคน ฉันจะแปลภาษาเป็นภาษากลางให้พวกเธอรู้ไม่รู้นะจ๊ะ ผักคาดคือผักคาดนะจ๊ะ
อืม
ไปหาเอาเองนะจ๊ะ
ผัก ผัก ผักหอมเปรย์ ผักชีหูกระต่าย ผัก ผัก ผักข่าโอ๊ยผัก
ผักหอมเปรย์ก็คือผักหอมเปรย์นะจ๊ะ
ผักชีหูกระต่ายเขาเอิ้น
ผักชีหูกระต่ายนะจ๊ะ
อืมผักชีลาว ผักชีชะอม ผักขาคือผักชะอม
ผักขาคือผักชะอม
หาคือผักสวรรค์
เออ
ผักอีตู่คือผักแมงลัก
ผักอีตู่คือผักแมงลัก แต่ผักคาดแม่บอกไม่รู้ <laughs>
ผักคาดก็คือผักคาด คนไทย คนไทยเขาเจ้าก็สงสัยสิบ่กินนั่นล่ะ
แสดงว่า
มัน มันเป็นหืนๆอืม
แสดงว่าครึ่งไทยครึ่งลาว
มันเป็นกลิ่นจั่งใดแม่
เป็นกลิ่น
มันมัน เดาลิ้นซะ
อือ หอมเดะ
มันมันเป็น
หอม
เป็น
อันเป็นนั้นเป็นผักตับข้าว
มันหึ่นๆนะ
หืนดินอย่างน้อย
นะ
อืม มัน
มันคือกลิ่นผักอิหยัง
มันคือกลิ่นคล้ายคล้ายหัวข่าหัวหยังนี่ล่ะ
อ๋อ
มัน
หนูได้ยินว่าผักคาด หนูคิดพ้อผักอิหยังรู้บ่ ใบ ใบผักคาดที่เขาเอามาใส่แหม ที่สาบเสือนั่นแหม
เออ
บ้านหนูเอิ้นผักคาด
คล้ายใบนั่นล่ะ
เออๆ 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 ๆ
คล้ายๆใบฝรั่งนั่นล่ะ
อืม
คล้ายๆใบมันคล้ายๆฝรั่งดอกมัน
เออ แต่ว่ามัน
แต่มันต้นน้อย
ดอกมันก็คือกัน
ดอกก็แบบเดียวกัน
ดอกมันก็แบบเดียวกัน
อืมสาบเสือคือกกฝรั่ง
เอ้า บ้านหนูคือบ่มี บ้านหนูก็อยู่สกลนะ คือบ่มี
อืมมีมี
มีหังที่บ่ฮู้จักเอิ้นคนละ
มี
มี
อัน
ผักคาดสกลน่ะ
คนละพัน
บ่คนละเอิ้นคนละอัน
เออ
เป็นคนละอัน
หลังอันมันก็สิเป็นเป็นต้นขึ้นเนาะมันมัน
อืมเอาต้นมาให้เพิ่นเบิ่งดู
โอ้ยมันบ่มีนั่นล่ะ
ที่มีหลายพัน หลังอันก็
มันต้นใหญ่หรือต้นน้อย
ต้นน้อย
แล้วเป็นดอกมาจ้อเนี่ย เป็นดอก
อันนี้ต้นน้อยเนี่ย
อยู่ในสวนกว่าพ่อเฒ่ามีเบิดหั่นล่ะ
ต้นน้อยเนี่ย นั่นแหละดอกมัน
นี่ ๆ ๆดอกมันน่ะ นั่น ๆ ๆนี่
เออสิฮู้จักสิฮู้จักคือกัน
ๆดอกมันน่ะ
นี่ทุกคนดอกมัน
ผักหยัง
ว่า
ผักขาด
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วดอกเหลืองๆแม่นบ่
แม่น
เออ
อ๋อ หนูรู้แล้วที่มันอยู่ใน
คันให้คันนาก็มีอันเป็นเป็นคันเออ
เอ่อเหลืองๆน้อยๆบ่
เออๆ ๆๆ
อันนั้นคันใหญ่
นั่นล่ะ
นี่มันที่เป็นคันน้อย
อยู่นำคันแทก็มี
อ๋อ อยู่นำคันแทก็มีนะทุกคน
อืม ของของแท้มันสิอยู่ในดงในป่าพู้นล่ะ
การให้
อ๋อ อันนั้นบ่ที่เขาเอามาเฮ็ด
อืม
ฮ้อย ๆ เฮ็ดอันแนวใส่หัวนี่บ่ แม่นบ่ ดอกมันน่ะ
บ่แม่น <laughs> อันนั้นบ่แม่น
อันนี้เดะ
บ่แม่น อันนั้นดอก
เดี๋ยวนี้หั้นบ่มีดอกคันแฮ่ไร่คันแฮ่นาน่ะมีแต่ปลูกกินเองเพราะว่ามัน
จ้าก็มี
บ่ฉีดยาฆ่าหญ้า
บ่มันอั่น มันของ ของปลอมน่ะมันมีเดะเดี๋ยวนี้อยู่ไร่นาเต็มเลย
บ่
อืม
อ๋อ บ่แม่นแม่นบ่ อันนั้นกินบ่ได้แม่นบ่นั่น
บ่บ่ อันนั้นน่ะอันเขาเขาเฮ็ด
บ่จ้ากินบ่ได้
อั่น พวงมาลัยใส่หัวน่ะกินบ่ได้
เออแม่น อันนั้นบ่แม่นแม่นบ่อ๋อ
บ่แม่น คล้ายคล้ายกันหั้นล่ะ
คล้าย ๆ กันแต่ไม่ใช่ ห้ามเอามากินนะจ๊ะทุกคน
อืม
คือมื้อนี้มันได้ปลูกกินเอา
ทุกวันนี้ปลูกกินเอา แม่บอกแต่ก่อนมันเกิดตาม
โอ้แต่กี้แต่ก่อนบ่อึดแล้วแต่มันมียา
มันเกิดตาม
ธรรมชาติแต่
ฉีดหญ้า
ไร่ตามนาเราบ่อึดบ่อยากกิน
ทุกวันนี้ต้องปลูกเอา
ยาคายาแล้วมัน
อืม
อืมเขาฉีดยาฆ่าหญ้าช่วงเดี๋ยวนี้นี่ต้องปลูกกินเอง
สวนส้มนี่หลายคือหยังนี่ เป็นดงอยู่แต่กี้น่ะสวนส้ม
ว่าอยู่นำป่ามันเฮาเนาะ
อยู่นำป่ามันน่ะ
ช่วงอ่อนลิขสิทธิ์
โอ๊ย เข้าไปนี่เก็บมาเป็นกะตาอยู่ในป่ามันอยู่ดงจั่งซี้
ตอนนี้นำป่ามันมันตายมันมี
เดี๋ยวจะไปหาของจริงมาให้ดูนะทุกคนว่าผักคาดเป็นยังไงนะ
ผักคาดก็คือผักคาด
บ้านยายเฒ่าเนี่ย